จุดแรกจะพาไปดูคือที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับทางด้านนายนพดลจอมเพชรรองผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นประธานนำเจิมยันอุณาโลมไม้พายเพื่อกวนข้าวทิพย์ออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับพิธีประกอบเจิมหน้าสาวพรหมจรรย์เพื่อกวนข้าวทิพย์ออกพรรษาท่ามกลางการประดับประดาด้วยประทีปโคมไฟอย่างสวยงามโดยมีวัดต่างๆในเขตเทศบาล สิบเอ็ด คุ้มวัดเข้าร่วมกิจกรรมการกวนข้าวทิพย์แล้วก็นำกลับไปวัดเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่จะเข้าร่วมพิธีตักบาตรเทโวและทำบุญที่วัดทุกแห่งที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขณะที่กิจกรรมในงานก็มีทั้งรำวงย้อนยุคการประกวดประดับประทีปโคมไฟการประกวดข้าวทิพย์นะครับการสาธิตการกวนข้าวทิพย์ท่ามกลางเสียงเพลงเชียร์รำวงนะครับซึ่งก็ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ไปดูกันที่จังหวัดพิจิตรกันต่อเลยครับ ที่จังหวัดพิจิตรครับชาวบ้านตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองพิจิตรก็มีการจัดงานสืบสานประเพณีขอทานข้าวต้มครับซึ่งก็เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกของหมู่บ้านที่สืบสานกันมาหลายชั่วอายุคน โดยในปีนี้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการจัดทำข้าวต้มมัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับที่มีการใช้ข้าวเหนียวมากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากิโลกรัมกล้วยน้ำว้าอีกหกสิบเก้าหวีกะทิมะพร้าวยี่สิบเก้ากิโลกรัม มีไส้ถั่วดำมัดรวมกับน้ำตาลแล้วก็เกลือป่นนะครับ แล้วก็มีการใช้ใบตองห่อสิบเก้ากิโลกรัมสำหรับการทำข้าวต้มหนึ่งมัดครับ โดยหลังจากที่มีการนึ่งจนสุกนะครับก็จะมีการตัดข้าวต้มออกแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เข้าร่วมงานได้รับประทานกัน แล้วก็มีการฟังเทศน์จากพระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันออกพรรษาด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับชาวบ้านที่ร่วมแต่งกายเป็นพระอินทร์ชูชกกันหาชาลีก็ออกรับข้าวต้มจากชาวบ้านในยามค่ำคืน ซึ่งก็มีชาวบ้านที่เตรียมห่อข้าวต้มไว้รอทุกหลังทุกเรือนเนี่ยครับมีการนำข้าวต้มมาให้กับขบวนขอทานข้าวต้มจนรอบหมู่บ้านหลังจากนั้นครับก็มีการนำข้าวต้มไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในช่วงกลางคืนที่วัดดงชะพลูตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรรวมถึงวัดที่อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองคะเชนอีกสามวัดด้วยนะครับ
ชาวบ้านตำบล